ความสุขที่เกิดจากการทำสมาธิ สร้างความสุขในชีวิตประจำวัน บทนำ ในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายและความเครียดการหาช่วงเวลาสงบเพื่อฟื้นฟูจิตใจและสร้างความสุขเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งการทำสมาธิเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพในการนำความสุขเข้าสู่ชีวิตประจำวันวันนี้เราจะพูดถึงความสุขที่เกิดจากการทำสมาธิและวิธีการนำมันมาใช้ในชีวิตประจำวันของเรา 1. ความสุขที่เกิดจากการทำสมาธิการทำสมาธิช่วยให้เรามีโฟกัสมากขึ้นสามารถจัดการกับความเครียดได้ดีขึ้นและส่งผลดีต่อสุขภาพจิตทำให้เราสามารถมองโลกในแง่ดีมากขึ้น ซึ่งนำไปสู่การมีความสุขที่แท้จริงเมื่อเราหยุดคิดถึงปัญหาหรือความกังวลและหันมาสูดลมหายใจลึกๆจะช่วยให้จิตใจของเราผ่อนคลายและปลดปล่อยความเครียด 2. วิธีการทำสมาธิ หาสถานที่ที่เงียบสงบเลือกสถานที่ที่ไม่มีเสียงรบกวนเพื่อให้สามารถตั้งใจทำสมาธิได้ เลือกท่าทางที่สบาย นั่งในท่าที่รู้สึกสบายอาจจะนั่งขัดสมาธิหรือบนเก้าอี้ก็ได้ มุ่งความสนใจไปที่ลมหายใจ สังเกตการหายใจเข้าออกเป็นวิธีที่ง่ายในการเริ่มต้นทำสมาธิ ไม่ต้องกดดันตัวเองหากมีความคิดอื่นเข้ามาให้รับรู้และปล่อยให้มันผ่านไปโดยไม่ต้องให้ความคิดนั้นรบกวนจิตใจ 3. การนำสมาธิเข้ามาใช้ในชีวิตประจำวัน ตั้งเวลาทำสมาธิในแต่ละวัน หาเวลาในแต่ละวันเพื่อทำสมาธิ 5-10 นาทีโดยเริ่มจากช่วงเช้าหรือก่อนนอน ใช้การทำสมาธิระหว่างวันเมื่อรู้สึกเครียดหรือวิตกกังวลสามารถหยุดทำสมาธิสั้นๆเพื่อกลับมาสู่จิตใจที่สงบ ใช้แอปพลิเคชันสำหรับทำสมาธิ มีแอปพลิเคชันมากมายที่สามารถช่วยในการทำสมาธิโดยมีเสียงและคำแนะนำให้ฟัง 4. ผลลัพธ์จากการทำสมาธิ การทำสมาธิเป็นประจำจะช่วยให้เราเป็นคนที่มีอารมณ์ดีขึ้นลดความเครียดและช่วยให้เรามีความสุขในชีวิตมากขึ้นผลลัพธ์ที่ได้จะไม่เพียงแค่ในระยะสั้นแต่ยังเป็นการลงทุนที่ดีต่อสุขภาพจิตในระยะยาว บทสรุป การทำสมาธิเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพในการสร้างความสุขในชีวิตประจำวันไม่ว่าเราจะเผชิญกับความเครียดหรือปัญหาใดๆความสุขที่แท้จริงสามารถเกิดขึ้นได้จากการหันมาสนใจในตัวเองและให้เวลาในการฟื้นฟูจิตใจของเรา